สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ได้ต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องใส่โลเนาะตัวใหญ่ อืมหมานกับหมานครับหมานแน่ นี่ ใส่ใหญ่ๆโลด ปอด เปรตปลาไหลคุยกับแก้วพริกขัวหอมๆมาบ่บ่หลายใหญ่หัง โอ้คักๆโลดใส่กับแก้วพริกขัวนี่คือที่ที่หนึ่งเลยนี่ คุยแก้ว โอ้ ยังไงพี่ หืม ปอด
อืม
หืม
สมเลยวะ พอดีเลย
ข้าวเหนียวปะ
จะคำได้พี่
โอ้ แกะข้าวจากดอกก่อน
เอาครับเอา
โอ้
ไปมาต้นทาง
เฮ็ดได้ ใส่กับน้องท็อปมื้อนี้ มื้อนี้น้องต้องขอผ่าน อื้อหือ
มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆเหมือนกัน
อื้อหือ อื้อหือยำเลยกระดูกอ่อนปะ หางอ่อนปะ
อืมได้พี่เลย
อื้อหือ
อืมขอท่าขนาด อืม
อื้อหือ กลับมาบ้านมาส่งได้กินแต่ของแซ่บ อื้อหือ
ต้องทางได้ต้อง
นี่ย้อนบักตูมเนี่ย สดน้ำโกโก้ น้ำอยู่นี่
อืมน้ำมัน นัวเลย
พี่ยิ่งเดียวได้หน่อยตัวบด กุยแก้ว
อื้อหือ จูดจ๊าดดีขนาดเลย คุยกับแก้วครับยังไงพี่น้อง
ใบกะเพราเนี่ย กะเพราบ้านมันหอมครับ เนี่ย คักๆดิหอมขึ้นดังจมูกเลย
ยำได้ว่าพี่กระดูก
กระดูกหางมันนี่อ่อน
พอพอของนี่จะปั่นได้ไหม เครื่องสีแสบๆเลย อืม
ว่าจะกินผู้เดียวกับ ยันผู้อื่นอยากน้ำ มีตัวเดียวครับ
โอ้ยอาบน้ำแล้วเต้ยไหม
สดน้ำโกกๆต้มเปื่อย
เด็กการขนาดนี้
คักๆอืม
หนวดว่ากันนี่เป็นลามเนาะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
ว่ามันต้มเป็ด
ต้มเป็ด
แต่ว่ากันตัวน้อยต้มต้มเป็ดบ่แซ่บอะ ตัวน้อยผม ต้มเป็ดมันต้องใส่ไงเสีย
อันนี้ใส่หยังครับนี่
ใส่โล
ใส่รู้ว่ามัน
ตัวนั้นใส่มินิ
ใส่มินิก็มีนะครับ
อืม ปลา แล้วเก่งใจได้เอาเลย อืมแซ่บว่ะ
น้ำก็แซ่บ
พี่มาคักกะเพรา
ดึงดึงดึงเอาได้
โอ้ แซ่บตอง
บ่ได้กิน
แซ่บ
บ่ได้กินบ่ได้กินข้าวเลย
แซ่บ
ฟินบักคักเลย
ลองมึงบ่
เอาเลยพี่
อืมแซ่บฮะดี
อะไร
อืม
รอบหน้าสิบ่ได้ผัดเผ็ดเลยบัดนี้ อย่าผัดเผ็ดเลยพี่
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดนี่ไม่ต้องห่วง มันยังไงมันก็หอมมันก็นั่นอยู่แล้วแต่ต้มเป็ดนี่ โอ้หันเฮาได้หันเฮาได้มาหลายเฮาก็ผัดเผ็ด
อืม
หันเฮาได้หน่อยเฮาก็ต้มเป็ดนั่นน่ะ มันยังพอกิน ยังในสดน้ำบ่ม
แม่นครับ
อืม มามา
อยู่เหรอที่พี่
อื้อหือแซ่บ
อืม นิ่งละเอียดแล้วตอนนี้
เอา
เอาเลยเอาเลย อยู่เหรอที่ห้อง ห้องห้องมาเนี่ย อืม ลมมาเหรอ
แล้วมันไปยังผัดผมอ่ะ
ครับผม
เห็นหมองหัวลานมันเถอะ
อากาศก็ดี
หึ
หืม
เห็นหมองหัวลานบ่
แม่น เพื่ออหย่าง
<laughs> โอ้แซ่บครับพี่น้อง อยู่ละมาเนี่ย สมอยาก ได้กินสมอยาก แซ่บต้มเป็ดคักขนาดเบิ้งแล้วก็จัดครับพี่น้องช่วงนี้ก็หาง่ายเนาะ ปลาไหลเลี้ยงบ่ปานใดนะต้องปลาไหลธรรมชาติ มันจังคัก
อันนี้เป็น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 เพิ่นไปแทงหรือไปอั่น ได้แนวใดมาบ่ครับ
ใส่ ใส่เบ็ด
อ๋อใส่เบ็ด
อืม เบิ้งแล้วก็จัดครับเอาบ่าววันกับน้องท็อปก็สิขอลาพี่และน้องบางคนครับบัดนี้แซ่บขนาดครับบัดนี้สวัสดีครับ